สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน Book Review episode ที่ แปด และในวันนี้หนังสือที่เราจะนำมาพูดคุยกันมีชื่อว่า Big Feelings ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เราจำได้ว่าตอนนั้นที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่มีภาคเวอร์ชันภาษาไทยเลย ซึ่งก็จะเป็นปกสีเหลืองแล้วก็สีฟ้า แต่ว่าตอนนี้นะคะก็มีภาคเวอร์ชันภาษาไทยแปลออกมาแล้ว ซึ่งจะเป็นหน้าปกสีเขียว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตัวหนังสือภาคภาษาไทยจะมีชื่อว่า Big Feelings ความรู้สึกนี้ใหญ่หลวงนัก ก่อนที่เราจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอชี้แจงก่อนเลยละกัน ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย เราจะรีวิวแบ่งเป็น สี่ part นะคะ ก็จะมี แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดสี่ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเราไม่อยากให้คลิปหนึ่งเนี่ยนานเกินไปและเราอยากลงรายละเอียดในแต่ละบทให้ได้มากขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการรู้จักหนังสือเล่มนี้กันก่อนดีกว่า หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณ Liz Fosslien และคุณ Molly West Duffy ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคำว่า Big Feelings เนี่ยมันหมายความว่าอะไร สำหรับผู้เขียนนะคะ เขาหมายถึง เจ็ด อารมณ์ หรือ เจ็ด สิ่งที่กระทบกับตัวเรามากที่สุด และ เจ็ด สิ่งนั้นก็คือ หนึ่ง ความไม่แน่นอน Uncertainty สอง การเปรียบเทียบ Comparison สาม ความโกรธ Anger สี่ การหมดไฟ Burnout ห้า ความสมบูรณ์แบบ Perfectionism หก ความสิ้นหวัง Despair เจ็ด ความเสียใจ Regret และเจ้าเจ็ดสิ่งนี้เนี่ยแหละค่ะที่สามารถป่วนอารมณ์ของเราได้มากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง แพทเทิร์น ของหนังสือกันก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเรารีวิวเนี่ยจะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ก็ แพทเทิร์น ของหนังสือเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยผู้เขียนจะแนะนำเจ็ดอย่างหรือเจ็ดสิ่งนั้น เช่น ความไม่แน่นอน เขาก็จะแนะนำว่าความไม่แน่นอนคืออะไร และต่อจากนั้นนะคะ ผู้เขียนก็จะพูดเกี่ยวกับความเชื่อหรือตำนาน ไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง เกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น อย่างเช่นตำนานเกี่ยวกับความไม่แน่นอน ความเชื่อเกี่ยวกับความไม่แน่นอน และสุดท้ายค่ะ ผู้เขียนก็จะบอกวิธีที่จะเดินก้าวข้ามผ่านสิ่งสิ่งนั้นไปให้ได้ หลังจากที่เราได้รู้จักหนังสือเล่มนี้กันไปคร่าวๆแล้วเนาะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หนังสือเล่มนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นหนังสือที่ผู้เขียนได้บอกไว้ว่าเกือบจะไม่ได้ตีพิมพ์ออกมาแล้ว แต่ผู้เขียนเนี่ยรู้สึกถึงความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาในเรื่องการงานและเรื่องชีวิต เช่น คุณลิสค่ะ ก็ได้สูญเสียคุณพ่อที่ต่อสู้กับมะเร็งมาเป็นสิบปี และเธอก็ได้เปลี่ยนงานซึ่งตำแหน่งของเธอเนี่ยค่อนข้างเครียดสำหรับเธอเลย ส่วนคุณมอลลี่ค่ะ เธอได้ไปต่างประเทศ ทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวในทีมที่ทำงานสลับ work from home แล้วก็ on site หรือว่าทำงานอยู่กับบ้านแล้วก็ไปออฟฟิศนั่นแหละค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผู้เขียนทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เจอกับปัญหาสุขภาพ คุณลิสนะคะก็ได้เจอกับอาการปวดคอและปวดข้อมือเรื้อรัง ซึ่งอาจจะทำให้เธอมีโอกาสต้องทิ้งงานเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ได้เลย ส่วนคุณมอลลี่นะคะ เธอได้เจอกับอาการปวดเรื้อรังเหมือนกัน บวกกับเธอมีภาวะซึมเศร้าและมีความคิดเกี่ยวกับฆ่าตัวตาย พวกเธอและสำนักพิมพ์นะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ในช่วงโควิด เพราะว่าเธอคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เจอกับอารมณ์ต่างๆ หรือว่าเจ็ด เจ็ดสิ่งที่กล่าวไปในข้างต้นนั่นเอง เดี๋ยวเราขอแทนเจ็ดสิ่งนั้นว่า Big feelings ละกัน เพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นเนาะ ก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Big feelings เนี่ย เราจะมาพูดถึงตำนานหรือความเชื่อที่เป็นอันตรายหรือว่าความเชื่อผิดๆนั่นแหละค่ะ เกี่ยวกับ Big feelings กันก่อน ความเชื่อข้อที่หนึ่ง Big feelings เป็นสิ่งลบหรือเป็นสิ่งที่แย่ แต่จริงๆแล้วมันไม่เสมอไปค่ะ อยากให้ท่านผู้ฟังลองนึกถึงความโกรธ ความเสียใจ พอได้ยินคำนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดด้านลบขึ้นมาเกี่ยวกับคำคำนี้ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งค่ะ ความโกรธเนี่ยสามารถเติมพลังให้เราทำสิ่งที่เราทำอยู่ได้ และความเสียใจเนี่ยทำให้เรามองเห็นคุณค่าของชีวิตได้อย่างลึกซึ้งกว่าเดิม ความเชื่อข้อที่สองค่ะ การที่จะก้าวผ่าน Big feelings เนี่ย คุณต้องเป็นคนแข็งแกร่งถึงจะก้าวข้ามผ่านมันได้ หลายๆครั้งค่ะ คุณอาจจะเคยบอกให้โดนคิดบวก แต่การบอกให้คิดบวกเนี่ย บางทีมันไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของเราคิดบวกไปด้วย การมีชีวิตก็เป็นเรื่องที่ยากเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าเรามีชีวิตอยู่นาน เราก็จะเห็นคนรักของเราตายไปทีละคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะก้าวข้ามผ่าน Big feelings เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องก้าวข้ามผ่านด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ เราสามารถขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรอบข้าง หรือจิตแพทย์ก็ได้ ใครก็ได้ที่เขาสามารถช่วยเราได้ และก้าวผ่านสิ่งสิ่งนั้นไปได้ ข้อที่สามค่ะ คุณเป็นคนเดียวที่เผชิญกับ Big feelings พวกนี้ จากการวิจัยของคุณลิสและมอลลี่นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการสำรวจเนี่ยได้เผชิญกับ Big feelings ซึ่งหมายความว่าแทบจะทุกคนค่ะได้พบกับอารมณ์ที่เป็นอุปสรรคต่อตัวเรา เราไม่ใช่คนเดียวที่เจออารมณ์พวกนี้โจมตี และมีอีกหลายคนที่เป็นศัตรูกับอารมณ์พวกนี้เหมือนกัน บทสรุปเกี่ยวกับความเชื่อของ Big Feelings ทั้งเจ็ดนะคะ ก็คือ ข้อหนึ่ง Big Feelings เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไป ข้อสอง คุณไม่ต้องแข็งแกร่งก็ได้เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่าน Big Feelings คุณสามารถขอความช่วยเหลือได้เสมอ ข้อสามนะคะ คุณไม่ใช่คนเดียวที่ต้องต่อสู้กับ Big Feelings โอเคค่ะ หลังจากเราทำความรู้จักคร่าวๆ หรือว่าภาพรวมเกี่ยวกับ Big Feelings กันแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงหนึ่งใน Big Feelings กันนะคะ นั่นก็คือ Uncertainty หรือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนเนี่ย ประกอบไปด้วย สาม สิ่งด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สอง สิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ สาม ความคิดของเราที่ว่าสิ่งสิ่งนั้นกำลังจะแย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งความไม่แน่นอนเนี่ยจะต่างจากความกังวลและความกลัว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีหลัง เวลาเราอธิบายเกี่ยวกับความไม่แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับความไม่แน่นอนกันก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ ความเชื่อเกี่ยวกับความไม่แน่นอนนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย เราสามารถทำความไม่ไม่แน่นอนให้แน่นอนได้ ในข้อที่หนึ่งเนี่ย ตอนที่เราอ่านอะ ให้พูดกันตรงๆเลยนะคะ เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทางผู้เขียนเนี่ยหมายความว่าอะไร แต่พอเรากลับมาอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผู้เขียนได้บอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยเชื่อว่าพวกเรานั้นต่างพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมโดยการพยายามหาข้ออ้างต่างๆ ทำให้รู้สึกสบายใจ และคิดหาทางว่าสิ่งสิ่งนั้นผลจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งเราก็เห็นด้วยกับข้อนี้ค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราก็ไม่ชอบความไม่แน่นอน จนทำให้ดิ้นรนหาทางทำให้ตัวเองสบายใจมากที่สุด แต่สุดท้ายค่ะ ผู้เขียนก็ได้บอกว่า เราก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนได้ ไม่ว่าจะพยายามหาทางออกยังไง ทำให้ตัวเองสบายใจแค่ไหน แต่สุดท้ายค่ะ ความแน่ ความไม่แน่นอนเนี่ย ก็จะเกิดกับเราทุกเมื่อทุกเวลา เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ค่ะ ข้อที่สอง ความวิตกกังวลสะท้อนถึงความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำ ก่อนที่เราจะมาอธิบายข้อนี้เนี่ย เราขออธิบายเกี่ยวกับความวิตกกังวลก่อนว่าคืออะไร ความวิตกกังวลเนี่ยเป็นความรู้สึกไม่สบายใจเพราะผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน ซึ่งผู้เขียนเนี่ยได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการช็อตไฟฟ้าของผู้คน นักวิจัยบอกกลุ่มทดลองที่หนึ่งว่าคุณมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนช็อตไฟฟ้า และบอกกลุ่มที่สองนะคะว่าเขามีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนไฟฟ้าช็อต แต่ผลปรากฏว่าทั้งสองกลุ่มค่ะ ยอมที่จะจ่ายเงินจำนวนเท่าๆกัน เพื่อจะเลี่ยงการโดนไฟฟ้าช็อต ทำให้เห็นว่า โอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อความวิตกกังวลเกี่ยวกับการได้รับบาดเจ็บของผู้คน แต่ความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้เรารู้สึกแย่มากกว่า อีกวิจัยหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำมา support ได้ก็คือ ผู้คนที่รู้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดนช็อตไฟฟ้า มีความเครียดมากกว่า สาม เท่าของคนที่รู้ว่าตัวเองจะโดนช็อตไฟฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนเป็น rate ที่สูงเนาะว่าเราจะโดนช็อตไฟฟ้าแน่ๆ ความไม่แน่นอนมันก็จะต่ำลงว่าความไม่แน่นอนว่าเราจะไม่โดนช็อตเนี่ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนว่าเราจะโดนช็อตเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนที่รู้ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยว่าจะโดนช็อต เขาก็เลยมีความเครียดมากกว่า เพราะว่ารู้ถึงความไม่แน่นอนมากกว่า ซึ่งข้อนี้นะคะสรุปได้ว่าความวิตกกังวลสูงไม่เท่ากับเสี่ยงมาก คือความวิตกกังวลไม่ได้สะท้อนถึงความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำเลย ข้อที่สามนะคะ คุณแค่ต้องเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดที่จะทำให้การคิดบวกไม่นับเป็นการแก้ปัญหา ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าเราโทษตัวเองแล้ว สิ่งที่เราเกินเกิดจากความไม่แน่นอนและความวิตกกังวลเนี่ย เรากล่าวโทษตัวเองมาตลอดว่าเราผิด แต่จริงๆแล้วพวกสิ่งสิ่งนี้ค่ะ มันไม่สามารถควบคุมได้ มันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเราเสมอไป ให้เรามีความยืดหยุ่นในความคิดและคิดบวกในบางครั้ง แต่สุดท้ายนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราจะตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการการกังวลและความไม่แน่นอนอย่างไร ไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นคนยืดหยุ่นค่ะ เราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ แต่อยู่ที่ว่าวิธีการที่จะตอบสนองต่อปัญหานั้นๆเนี่ย เราทำอย่างไรนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือความเชื่อทั้งสามเนี่ย เกี่ยวกับความไม่แน่นอนเนี่ย มันก็ไม่เป็นจริงเลยสักข้อหนึ่ง อย่างเช่นข้อที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเราไม่สามารถทำความไม่แน่นอนให้แน่นอนได้ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนไม่ได้อยู่ดี ข้อที่สองค่ะ ความวิตกกังวลสะท้อนถึงความเสี่ยง เช่น ความวิตกกังวลสูงเท่ากับความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นๆขึ้นก็มากขึ้น แต่จากการทดลองแล้วเนี่ย ความวิตกกังวลกับความเสี่ยงสูงอะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ ถ้าจะก้าวข้ามผ่านความไม่แน่นอนไปได้เนี่ย เราต้องเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น อันนี้ก็ไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าไม่มีตำนา ตำราไหนบอกว่าการที่เรายืดหยุ่นหรือว่าคิดบวกเนี่ยจะช่วยให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้เสมอ อยู่ที่วิธีการที่จะรับมือปัญหาแบบนั้นเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อ สาม ข้อเกี่ยวกับความไม่แน่นอนที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ผู้เขียนก็ได้พูดถึงวิธีการที่เราจะก้าวข้ามผ่านความไม่แน่นอนไป ไปให้ได้เหมือนกัน ทั้งหมดนะคะก็จะมีอยู่ แปด ข้อ แต่ว่าข้อหลังๆเนี่ยมันจะสามารถลิงก์กันได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง วิธีการที่ก้าวข้ามผ่านไปทีละข้อเนาะ อย่างข้อที่หนึ่งค่ะ ผู้เขียนให้บอก ผู้เขียนบอกว่าให้ลองหยุดคิดกับความไม่แน่นอนนั้นๆ แทนที่จะเรา แทนที่เราจะนั่งสติแตกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เนี่ย ทำไมเราไม่ยอมหยุดและยอมรับมัน แล้วบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะผ่านไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะใช้วิธีการนั่งสมาธิ บำบัด หรือเปิดอกคุยกับเพื่อนก็ได้ เพื่อให้คุณได้สงบสติอารมณ์ และให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่สามารถผ่านสิ่งที่เจอมาได้ ข้อนี้นะคะ ผู้เขียนก็เหมือนเตือนสติเราเนาะว่าเวลามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย ให้เราลองหยุดคิดก่อน อยู่กับมันก่อน คิดหาวิธี อย่าเพิ่งสติแตก แล้วก็ลองคุยกับคนอื่นเพื่อจะได้หาช่วยกันหาวิธีแก้เนาะ ก็ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง ให้พูดกับตัวเองว่า ฉันจะเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะจุดๆๆก็ผู้เขียนได้บอกว่า แทนที่จะพูดคำว่าฉันทำไม่ได้ ให้พูดว่าฉันกำลังเรียนรู้ที่จะทำอะไรสักอย่าง เช่น ถ้าคุณรู้สึกเหงาพอย้ายบ้านหรือย้ายหอ ให้พูดว่า ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับเมือง หรือบ้านใหม่ แทนที่คำว่าฉันไม่น่าย้ายมาเลย นอกจากนี้นะคะ ผู้เขียนก็ได้แนะนำว่า ถ้าเจอความไม่แน่นอนมากๆเนี่ย ลองทำอะไรให้เป็นรูทีน ทำอะไรให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันมากขึ้น จะลดระดับความเครียดลงได้ ก็ข้อสองนะคะ ก็ลองเปลี่ยนคำพูดดู แล้วมันจะทำให้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ลองอย่างที่ผู้เขียนบอกค่ะ ลองให้พูดว่าฉันเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะจุดๆๆนะคะ ข้อสามค่ะ ให้ลองเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความกลัว อย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าความกังวลเนี่ยเป็นความไม่สบายใจเพราะผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน แต่ความกลัวเนี่ยก็คือเรามักจะกลัวสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมา ซึ่งความกลัวกับความกังวลเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าความกลัวเนี่ยเราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเราลองเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความกลัว เราก็จะสามารถวางแผนรับมือหลีกเลี่ยงสิ่งสิ่งนั้นได้ ลองเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความกลัวอย่างที่ผู้เขียนบอกค่ะ ก็เราจะได้รู้ว่าเรากลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นและลองคิดวิธีแก้ปัญหา หรือว่าลองคิดวิธีที่จะหลีกเลี่ยงมันค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่สี่ แยกแยะสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมและอยู่เหนือการควบคุม ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมตัวเองเนี่ย คุณจะไม่สามารถพูดได้เลยว่าคุณทำเต็มที่แล้ว แต่อะไรที่อยู่ภายใต้การควบคุมเนี่ยก็ให้วางแผนรับมือมัน แต่อะไรที่อยู่เหนือการควบคุมเนี่ยก็ปล่อยมันไปดีกว่าค่ะ สิ่งที่มันอยู่เหนือการควบคุมนะคะ เราก็ลองไปจำแนกดูว่าอันไหนที่เราสามารถควบคุมมันได้ อันไหนที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ แล้วอะไรที่มันเหนือการควบคุมก็ปล่อยมันไปเนาะ เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้มาก แต่ว่าอะไรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราเนี่ย เราก็สามารถวางแผนหรือว่า เอิ่ม หาวิธีรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นให้ได้เนาะ ข้อที่ห้าค่ะ สิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมเนี่ย คือสิ่งที่เราสามารถวางแผนที่จะเบี่ยงเบนทำไปทำสิ่งสิ่งนั้นได้ อย่างที่เราบอกเหมือนข้อที่สี่เลยว่าให้วางแผน วางการวางแผนเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าการวางแผนแต่ละสิ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงตามแผนก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยผลลัพธ์ที่ออกมา ก็ขอให้มันพอใจเรา อาจจะไม่สำเร็จ แต่ก็อยู่ในระดับพอใจก็โอเคแล้ว เพราะว่าบางสิ่งอะ อย่างที่เราบอกค่ะ มันก็ควบคุมไม่ได้เนาะ มันอยู่เหนือการควบคุม ส่วนข้อที่หกค่ะ สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมเนี่ย ให้ปล่อยมันไป เพราะคุณจะไม่สามารถควบคุมมันได้อยู่แล้ว ก็ปล่อยสิ่ง สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ไปค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะที่จะปล่อย แต่ว่าเราต้องให้เวลากับตัวเองเหมือนกัน เพื่อจะปล่อยสิ่งสิ่งนั้น ปล่อยสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ไป ลองฝึกฝนดูค่ะ ไม่อย่างนั้นชีวิตคุณก็จะมีแต่ความเครียดเนาะ ข้อที่เจ็ด ไตร่ตรองถึงช่วงเวลาที่ทำให้คุณมั่นใจ ในหลายๆครั้งค่ะ เราอาจจะรู้สึกแย่หรือกลัวที่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้น แต่เราลองนึกย้อนกลับไปถึงเรื่องที่เราผ่านมา มันจะทำให้เราเกิดความมั่นใจ และไม่ท้อที่จะก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ที่กำลังเจออยู่อีกครั้งหนึ่ง บางทีอะค่ะ การที่เรามองย้อนกลับไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามีความมั่นใจว่าเรื่องที่เราเจออยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะ เราอาจจะเคยเจออะไรหนักกว่านี้มาแล้ว หรือว่าเคยผ่านอะไรที่แย่กว่านี้มา เรื่องที่เราเจออยู่เนี่ยมันอาจจะหนักน้อยกว่า หรือว่าอาจจะหนักกว่าเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าสิ่งที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสร้างความมั่นใจ ว่าเราก็มีประสิทธิภาพ เรามีความสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งสิ่งนั้นไปได้ ข้อที่แปดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็ผู้เขียนได้บอกว่าออกแบบชีวิตของคุณ โดยคำนึงถึงความอดทนต่อความไม่แน่นอนของตัวเอง จริงๆแล้วถ้าจะให้สรุปง่ายๆของข้อนี้ก็คือ เข้าใจตัวเองก่อนที่จะวางแผนชีวิตค่ะ เข้าใจว่าตัวเองรับความแน่นอนหรือไม่แน่นอนได้มากขนาดไหน แล้วค่อยวางแผนชีวิต อย่าลงมือทำโดยประมาท วางแผนก่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ก็วิธีการที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านความไม่แน่นอนเนี่ย แนะนำโดยผู้เขียนนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังสั้นๆเนาะ ข้อที่หนึ่งคือ ให้ลองหยุดคิด กับความไม่แน่นอนนั้นๆ ข้อที่สองคือ ให้พูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะ จุดๆๆ ข้อที่สาม ให้ลองเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความกลัว ข้อที่สี่ ให้แยกแยะสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมและอยู่เหนือการควบคุม ข้อที่ห้า สิ่งอยู่สิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมหรือสิ่งที่เราสามารถวางแผน ที่จะเบี่ยงเบนทำสิ่งสิ่งนั้นได้ ข้อที่หก สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมให้ปล่อยมันไป เพราะคุณไม่สามารถควบคุมมันได้อยู่แล้ว ข้อที่เจ็ด ไตร่ตรองถึงช่วงเวลาที่จะทำให้คุณมั่นใจ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่แปด ออกแบบชีวิตของคุณโดยคำนึงถึงความอดทนต่อความไม่แน่นอนของตัวเอง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ podcast episode ที่แปดนะคะ ซึ่งเราจะนำบทนำเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้และความไม่แน่นอน มาพูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังก่อน และเดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ย เราก็จะมาพูดอีกสองบทนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบและความโกรธเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวบทต่อไปเราก็จะพูดทีละสองบทนะคะ ก็ episode นี้ก็จะเป็น episode ที่ แปดจุดหนึ่ง เนาะ ก็เดี๋ยวฝากหนังสือเล่มนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพอดแคสต์เราด้วย และสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราอยากจะฝากข้อความหรือประโยคประโยคนึงที่ผู้เขียนได้เขียนไว้บทของความไม่แน่นอนที่เราชอบมากที่สุด นั่นก็คือ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนได้ สำหรับวันนี้ พอดแคสต์ Pood Mai Keng ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ ก็สวัสดีค่ะ